สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง QueueThinTa นะครับซึ่งในวันนี้นะครับทุกคนตัวเองก็ได้มาอยู่กันใน map Evade กันอีกแล้วนะครับทุกคนซึ่งในวันนี้เนี่ยตัวเองก็จะมาเล่น map นี้นะครับทุกคนเป็น EP ที่ 2 เพราะฉะนั้นเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าว้าว Amazing ครับเหมือนไม่เคยเล่นทำไมเลือดมันอันเนี้ยทำไมภาพมันแดงๆว้า ตายเฉยเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ได้นะครับทุกคน เมื่อกี้เหมือนกับว่าเต้ยเข้ามาตอนหมดรอบพอดีมันไม่ตามเรามาหรอกเราเป็นคนดังมันก็คงไม่ทำร้ายคนดัง คนดังหน้าเราเนี่ยว้ามันมาแล้วมันมาแล้วมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนว้ายมาแล้วมาแล้วเอาวิ่ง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 มันมาแล้ววิ่ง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 มันมาแล้ว มันเห็นเตอร์จากไหนไม่รู้เนี่ยมันวิ่งตามแล้วเอาไปไหนอีกแล้วอ่ะ ชัดเจนมันวิ่งไปทางเต้ยมันวิ่งไปทางเต้ยเอาวิ่งมันวิ่งไปทางเต้ยทุกคนเอาเต้ยต้องวิ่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 งเอาตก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 แล้วเราจะวิ่งเข้าหามันทำผีอะไรอ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะครับคนเดี๋ยวเต้นอาจจะมาให้กำลังใจเพิ่มแบบนุ่มนวลกันนะครับทุกคนอยู่ไหนเอาลูกเอาวิ่ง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 เอาวิ่งวิ่งวิ่งเอาไปไหนแล้วเร็วเร็วเร็วไม่ต้องรักแล้วเดี๋ยวเพื่อนเขาหน้าแหกแต่เดี๋ยวเอาไม่ช่วยเขาว่ามันมา หนีก่อนหนีก่อนมันเอาอุ้ย เข้ามาได้ไหม เต้ยไปเดินเล่นดีกว่าเอา วาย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  มันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ตัวเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนว่าเจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เต้ยทำคลิปต่อไปด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ see you บ๊ายบาย